สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ทันและเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag ครับและสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag ว่าจะกรองน้ำสะอาดได้หรือเปล่าครับหากมีสิ่งปนเปื้อนมากับในน้ำนะครับและสิ่งปนเปื้อนนั้นเราได้ทำการใส่ลงไปในนี้แล้วนั่นคือด่างทับทิมนั่นเองซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนมากับในน้ำนั่นเองนะครับซึ่งเห็นไหมครับว่าจะเป็นสีแบบชมพูม่วงๆแบบนี้เราจะมาดูกันครับว่าหากในน้ำมีสิ่งสกปรกแบบนี้เครื่องทำน้ำแร่ Alkamag จะสามารถทำให้เป็นน้ำสะอาดได้หรือเปล่านั่นเองครับ ต่อมานะฮะเรามาดูครับหากโดยปกติแล้วเราหุงข้าวเราต้องใช้น้ำถูกต้องไหมครับหากน้ำนั้นมีสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำจะทำให้ข้าวเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับนี่ฮะนี่เป็นน้ำที่ผสมด่างทับทิมนะครับผสมไปในข้าวครับที่เราเตรียมหุงนั่นเอง สังเกตนะครับนี่ฮะ ตอนแรกนะครับเป็นสีชมพูนะครับ จากสีชมพูนั้นก็กลายเป็นสีใสแล้วนะฮะตอนนี้กลายเป็นสีใสแล้วนะครับ อ่าดูนะฮะเป็นสีใสแล้ว หลายคนเคยสงสัยไหมครับว่าสีที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันหายไปได้อย่างไรคำตอบก็คือข้าวมีประตูเซลล์ครับจะดูดซึมนะครับสิ่งสกปรกต่างๆนะฮะเข้าไปอยู่ในข้าวเรียบร้อยครับหากในน้ำที่เราใช้หุงข้าวมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนอยู่มันก็เข้าไปอยู่ในข้าวที่เราหุงนั่นเองแบบนี้อันตรายนะฮะแล้วแบบนี้คุณยังจะใช้น้ำที่มีสิ่งปนเปื้อนหุงข้าวให้กับคนที่คุณรักหรือเปล่าครับแต่เดี๋ยวก่อนฮะ หากคุณมีเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag ไม่ต้องกังวลใจเรื่องนี้ครับเพราะเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag จะทำให้น้ำที่มีสิ่งปนเปื้อนอยู่นั้นสะอาดอย่างแน่นอนไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับดูครับตอนนี้ตอนแรกนะครับ น้ำนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการกรองนะนะครับเราลองดูครับ ได้สิ่งปนเปื้อนนะครับยังเป็นสีชมพูอยู่นะครับ แต่หาก ต้องการน้ำสะอาดแค่บิดนะครับแค่บิดน้ำก็สามารถได้น้ำที่สะอาดสะอาดแล้วครับ เนี่ยครับเราบิดปุ๊บนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ นะครับดูนะครับความใสของน้ำสิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งปนเปื้อนที่มากับน้ำหายไปแล้วครับ ผมบอกได้เลยว่า ประสิทธิภาพการกรองนั้นสะอาดจริงๆสะอาดมากๆนะครับผมบอกเลยว่าสะอาดจริงๆดูนะฮะความสะอาดที่ได้จากเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag ครับจากน้ำตรงนี้เป็นสีชมพูน้ำที่ได้ออกมาเป็นสีใสอย่างแน่นอนครับ คราวนี้ครับเรามาดูครับว่าหากน้ำใสๆแบบนี้เอาไปหุงข้าวจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าครับ โดยปกติแล้วเวลาหุงข้าวเราก็ต้องซาวข้าวถูกต้องไหมครับอ่านะครับแบบนี้ฮะ ดูความแตกต่างครับน้ำที่มีสิ่งสกปรกปนเปื้อนอยู่และนี่คือน้ำที่ได้จากเครื่อง Alkamag นั่นเองอาเทียบให้ดูแบบชัดๆเลยฮะ ความสะอาดแบบนี้นะครับมันจะดีกว่าไหมครับหากคนที่คุณรักได้ข้าวที่หุงอร่อยอร่อยไม่มีสิ่งปนเปื้อนอยู่นั่นเองนะครับผม ดังนั้น คุณมั่นใจได้เลยว่าหากคุณติดตั้งเครื่อง Alkamag ไว้ที่บ้านคุณจะได้น้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยจากสิ่งปนเปื้อนแน่นอนครับ